สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ วันนี้มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ พอดีว่าน้องเขา request มาค่ะว่าอยากให้สอนตัวอย่างทำลายของเสื้อตัวนี้ค่ะ พอดีว่าเสื้อตัวนี้ก็มีในใน YouTube ค่อนข้างเยอะนะคะ ที่เขานำมาลง เสื้อตัวนี้จะเป็นผ่าหน้าผ่าหน้าแขนยาวปลายบานนะคะ ทีนี้บุภาจะมาขึ้นลายให้ดูแต่ว่าไม่ทำจนเสร็จทั้งตัวนะคะตัวนี้บุภาจะใช้ไหมพรมถักถักให้ดูนะคะ ไหมพรมนะอืมเดี๋ยวเรามาเริ่มลายกัน เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะการทำแขนปลายบานนะคะ อันนี้แขนเขาจะเขาจะบานนิดนึงนะเขาจะบานออกนิดนึง คือเราต้องทำแขนแล้วมาต่อนะคะทำแขนแล้วมาต่อ อันนี้เราก็ทำทำเสื้อก็เป็นเป็นชิ้นถ้าเราจะเอาเว้าเอวนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะ ถ้าถ้ามีเว้าเอวนะ แต่ถ้าไม่เว้าเอว ถ้าไม่เว้าเอวนะคะ ก็ทำก็คือถักมาแล้วก็มาผ่าหน้านะ ถักตรงนี้รอบตัวแล้วก็มาผ่าหน้า ผ่าหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลายกัน อันนี้ตัวอย่างที่บุภาทำทำไว้ให้ดูนะคะ ตัวอย่างนะอืมตัวอย่างใช้ไหมพรมถักไหมพรมอ่าอันนี้เส้นจะออกใหญ่หน่อยนะคะ ส่วนตัวลักษณะแขนแขนปลายบาน อันนี้จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ บุภามาแนะนำว่าเวลาเราทำแขนปลายบานนะคะ เราขึ้นเราขึ้นลายอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาคอด มาคอดตรงนี้นะคะ มาคอดตรงตรงประมาณกลางแขนเนาะ เพื่อให้มันเพื่อให้มันเป็นคอดคอดแล้วก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็เป็นหัวไหล่ คือต้องทำแขนมาต่อนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ลักษณะการทำแขนเนาะอันอันนี้เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไม่มีในตัวนี้นะ เพราะไม่มีแพทเทิร์นถ่ายมาจากแบบเขาตอนนี้นะคะ แต่ลักษณะการทำแขนปลายบานก็คือเราเราทำเราขึ้นต้นจากนี้ แล้วก็เราก็มาคอดเอามาลดมาลดมาลดเอ่อลดลายอะค่ะ ลดลายแล้วก็ขึ้นไป อันนี้คือลักษณะทำแขนปลายบานนะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันค่ะบุภาใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมถักนะ ไหมพรมเส้นเล็ก เข็มเบอร์สาม เข็มเบอร์สามนะคะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างลาย ลายนี้จะไม่ไม่ยากค่ะ แต่ว่าบุภาไม่ได้ทำเสร็จจนเป็นตัวนะ เราถักขึ้นต้นด้วยโซ่ ขึ้นต้นโซ่ไปก่อนนะคะ ถักโซ่จนตามความต้องการของเราก่อนนะ เอาเอาตามที่เราเราพอใจนะคะ วัดรอบเอวเราแล้วเราต้องการเพราะเสื้อตัวนี้จะออกหลวมหน่อยนะคะจะไม่จะไม่ฟิตนะ เสื้อตัวนี้จะออกหลวมๆนิดนึง เพราะว่าเป็นเสื้อคลุมเสื้อคลุมผ่าหน้านะเสื้อคลุมผ่าหน้า ปรับโฟกัสนิดนึง ถักโซ่ไปก่อนนะคะ บุภาจะทำตัวอย่างลายให้ดูนะนิดนึงนะคะตัวอย่างลายให้ดูแต่ว่าไม่ได้ทำจนเข้าตัวนะ การเข้าตัวนี้ต้องไปไปดูจาก คลิปคลิปอื่นนะคะ แต่มีหลายคนที่เขาทำวิธีเข้าตัวอยู่ค่ะแต่อันนี้เราถักไปก่อนแต่หลายคนที่เป็นบางทีทำลายเนี่ยยังงงๆอยู่ก็มาดูลายจากของบุภานะ อันนี้ขึ้นต้น ขึ้นต้นโซ่สาม โซ่สามนะคะ ปักหลักลง ทำทั้งหมดสี่หลักนะคะสี่หลัก นี้หลักที่สอง หลักที่สาม ตรงหลักนี้สังเกตนะคะบุภาจะไม่ทำเหมือนเอ่อเหมือนหลักอื่นๆนะ เพราะอันนี้มันจะโชว์หลัก คือดึงสองสเต็ปนะคะอันนี้ อ่าแล้วก็โซ่หนึ่ง เว้นมาสองช่องมาปักช่องที่สาม ช่องที่สามนะคะ โซ่หนึ่ง มาปักช่องที่สามนะโซ่ที่สามนะคะเว้นสองสองโซ่ อันนี้เราทำสี่หลักนะคะสี่หลัก มันจะระหว่างกัน จะไปแบบช้าๆนะคะมีสมาชิกหลายท่านบอกว่าบุภาทำเร็ว <laughs> ถักเร็ว เป็นคนที่ใจร้อน คือทำอะไรค่อนข้างทำเร็ว ทีนี้หลายคนตามทำไม่ทันเนาะอืมนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง เว้นสองเว้นสองโซ่นะคะมามาลงโซ่ที่สาม โซ่ที่สามนะ โซ่หนึ่ง เว้นสองนะคะมาโซ่ที่สามนะ เนี่ยค่ะทำอย่างนี้ไปจนจนวนรอบเลยนะจนวนรอบตัวของเราค่ะ จนวนรอบตัวอันนี้เป็นผ่าหน้าใช่ไหมคะ เราก็เว้นสองฝั่งเนาะ วนรอบตัวก็เอาที่อย่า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 ฟิตเกินไปนะคะวัดดูวัดจากเสื้อที่เราใส่ประจำวันก็ได้ค่ะที่ตัวไม่หลวมมากอะค่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับพอดีตัวนะต้องตัวเสื้อตัวนี้ลักษณะจะเสื้อคลุม จะหลวมนิดนึง เนี่ยค่ะดูตามมือไปนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็เว้นสองสองโซ่แล้วก็มาปักลงโซ่ที่สาม นี่นะคะ นี่นะคะหนึ่งสอง มาปักลงโซ่ที่สาม มีหลายคนบอกว่าไม่ไม่ได้นับโซ่ คืออันนี้ก็ก็เหมือนบุปผาก็เรียนรู้ไปจากท่าน ผู้ติดตามเนาะที่ที่แนะนำมาค่ะเพราะบางทีบุปผาก็ยังเป็น YouTube ยูทูบเบอร์คนใหม่อยู่เราก็ยังยังเพิ่งเข้ามาในสู่ ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ทำเป็น ประจำนะไม่ได้ทำเป็นงานประจำทำเป็นงานอดิเรกอยู่ ก็ยังมีตกตกหล่นหล่นในหลายเรื่องอยู่ค่ะ นี่นะคะอันนี้จะทำตัวอย่างให้ให้ดูประมาณนี้นะ นี่นะคะ โทรศัพท์เดี๋ยวมันชัดเดี๋ยวมันชัด นี่นะ เอาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะมันจะน้อยไป จะไม่เห็นลาย เอาไม่พอ ไม่พอสี พอมารอบต่อไปนะคะรอบต่อไป ตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า โซ่ห้านะคะ มาเกี่ยวตรงนี้ โซ่สาม อันนี้ลายจะไม่ยากนะคะลายซ้ำๆกันไป ลายจะง่ายค่ะลายจะง่าย แต่ว่าทำ เขาทำออกมาสวยเนาะ นางแบบใส่แล้วสวยมากค่ะหลายคนแบบแบบนี้ค่ะหลายคนก็อยากทำแต่ใช้ถ้าดูจากแบบน่าจะเป็นไหมพรมนะคะที่เขาถักน่าจะเป็นไหมเส้นใหญ่ ถ้าไหมเส้นใหญ่ไหมพรมนะคะอันนี้เสื้อแขนยาวก็ใช้ประมาณห้าม้วนนะ แขนยาวนะห้าม้วนนะคะ ถ้าเป็นไหมซัมเมอร์ใช้หกม้วนนะคะใช้หกม้วน เราจะได้ซื้อทีเดียว โซ่ตรงนี้โซ่สามนะคะแล้วก็โซ่ห้า เป็นอย่างนี้นะคะพอรอบต่อไปนะ หนึ่งสองสามด้านข้างเราก็เป็นหลักอย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่หนึ่งเป็นสี่โซ่สี่นะ พันหัวเข็มนะคะลงตรงกลางนี้ นี่นะคะ โซ่หนึ่ง ตรงที่เราโซ่สามนะคะตรงนี้จะเป็นห้าเป็นเป็นสี่หลัก ทำหลักสี่หลัก นี่นะคะ วันเสาร์ก็ไปทำงานอยู่ หน่อยนึง <laughs> วันนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะย้อมผมเสร็จ ผมงอกเต็มหัวเลย ก็เลยย้อมซะหน่อย <coughs> แต่ไม่ย้อมก็ดูไม่ได้เลย นี่นะคะสี่สี่สี่หลักนะแล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งหลัก นี่นะคะ ดูตามมือไปนะไม่ได้ตัดต่อค่ะ อันนี้ทำตัวอย่างลายให้ดูเนาะหลายคนอาจจะเอ๊ะมันยังงงๆอยู่ทำยังไงลายนี้ มองมองเอ่อจากภาพรวมจากตัวเสื้อแล้วสวยดี สวยดี <coughs> ตรงตัวนี้เราก็ทำจากจากเอ่อจากชายขึ้นขึ้นตัวนะคะจากชายขึ้นตัว ส่วนแขนก็เหมือนกัน จากชายแขนขึ้นตัวนะ เวลาดึงหลักอย่างนี้มันจะทำให้หลักดูสวยค่ะมันจะดูไม่แตก หลักมันนะ ปกติของบุพาเนี่ยจะดึง จะดึง step เดียวจะไม่ดึงสอง step แบบนี้อันนี้จะเป็นสอง step นะคะ หลักของเสื้อตัวนี้ ให้เป็นสอง step นี่นะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ โซ่หนึ่ง ตรงมุมมันนี้นะคะตรงมุม ปักลงตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าตรงนี้มันเป็นด้านผ่าหน้าใช่ไหมคะมันก็จะมาชนกันแบบนี้นะ ทำรอบตัว พอมาตรงนี้หนึ่งสองสาม อันนี้ อันนี้เราขึ้นสามสามนี้คือหลักคือหลักมันนะคะ สี่ นี่นะ อันนี้โซ่สามนะคะโซ่สาม ตรงที่มีหลักโซ่ห้า ตรงที่มีหลักโซ่ห้านะ หนึ่งสองสาม ตรงที่หลักเดียวๆนี้โซ่สาม ตรงที่สี่หลักนี่ก็คือโซ่โซ่ห้า เนี่ยค่ะเราทำอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตัวนี้น่าจะเสร็จไว ผมผ่าดูแล้วเพราะว่ามันเป็นลายที่ไม่ยุ่งยากเนาะอืม เป็นลายที่ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสองอัน สองแถว อันนี้ตรงหลักตรงข้างมันก็ทำเป็นหลักหน่อยหนึ่งนะ ทำเป็นโซ่ขึ้นไป อันนี้สี่หลัก คือในโซ่สามอะค่ะจะมีสี่หลัก พันหัวเข็ม หนึ่งครั้งเนี่ยนะ แล้วก็มาโซ่หนึ่ง อันนี้ไปแบบช้ามากนะคะเนี่ยไปแบบช้ามากด้วยลายที่มันลายไม่ยากนะ ลายมันง่าย ฝนตกไหมคะที่บ้าน <laughs> กลางวันมีตกมาหน่อยหนึ่ง โอ้ยแต่ก็ร้อนอยู่ดี พออากาศร้อนมากค่ะแอร์พังค่ะแอร์พัง แอร์ไม่เย็น ก็เลยต้องไประเหตุพากันไปนอนห้องเล็ก เดี๋ยวต้องตามช่างช่างเขาต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนเขาจะไม่มาให้เราได้เลยช่างประจำ ล้างแอร์ นี่นะคะ พอหน้าร้อนนะคะใช้จ่ายเต็มเลยนะค่าใช้จ่ายตามมา ทำงานทำงานช่วงนี้เหนื่อยไหมคะท่านผู้ชม ช่วงนี้นะเป็นอะไรที่ เหนื่อยอยู่นะทำงาน เหนื่อยทำมาหากินเนาะอืม ดูตามมือไปนะคะ ถ้าไม่มาลงสักอาทิตย์หนึ่งก็ท่านสมาชิกก็หายหายเป็นพันเลยนะคะ <laughs> YouTube ก็เลยไม่ไม่ไม่ไปถึงไหนสักที ด้วยเวลาเอ่อเวลาประจำวันนะคะเหนื่อยมาก ด้วยสาขามันจะมีสองชั้นเนาะขึ้นลงบันได จะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากค่ะ เลยไม่มีกำลังวังชา ที่จะมาอันนี้ ที่จะมาคิดไอเดียอะไรเงี้ยค่ะ บางทีแกะลายเนี่ยมันยากอยู่นะคะเพราะมันไม่มีแพทเทิร์นนะไม่มีแบบนะ แล้วก็ลายที่ถ่ายมา จากของต่างประเทศอะค่ะมันก็บางทีมันก็ไม่ชัด พอเราขยายออกมามันมองไม่มันมองไม่ค่อยเห็นอันนี้โซ่ห้านะคะโซ่ห้าหรือหกลืม หนึ่งสองสามเห็นไหมคะจะเห็นรูปร่างนะจะสวยอยู่ อยากถักไปหมดเลยอะ <laughs> รอโครงการ Early อยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่มี รออยู่ ว่าเขาจะให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เพราะบุผาห้าสิบหกแล้วก็ เราก็ อยากจะพัก ในวินาทีนะ ก็สองจิตสองใจอยู่ค่ะ ใจนึงก็อยากจะพักใจนึงก็เสียดายเงินเดือน <laughs> ยังงกเงินเดือนอยู่ หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ขึ้นขึ้นขึ้นโซ่ห้านะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะตรงนี้ ขอบมันด้านข้างมันจะได้จะได้สวยหน่อยนะคะ โซ่หนึ่ง ถ้าไหมพรมก็สวยอยู่นะคะไหมพรม แต่ว่าบ้านเรามันร้อนอ่ะนะบ้านเรามันร้อน แต่เพื่อนๆหลายคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะอยู่ญี่ปุ่นมีมีน้องคนหนึ่ง บอกถ้าหนูมาหนูจะให้พี่ถักให้ได้ไหม คือเวลาน้อยจริงๆค่ะก็ก็อยากจะถักอยู่นะแต่ว่าถ้าถ้า early retire ค่ะอาจจะมานั่งถักถักขายอะนะ แต่ว่า ตอนนี้มันทำงานด้วย ยังทำงานอยู่เนาะแล้วก็ตัวเลขมันหายากค่ะปีนี้ ทำงานยากค่ะธนาคารปีนี้นะ ทำไม่ง่ายเลยด้วย เขาข้อกำหนดเขาเยอะ จะปล่อยกุ้งปล่อยกู้อะไรเงี้ยค่ะ จะเยอะดอกเบี้ยก็ลงอีกเนาะคนฝากเงินตอนนี้ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วฝากเงินดอกเบี้ยลง ส่วนคนกู้ดีหน่อยดอกเบี้ยลงก็จะผ่อนแล้วก็ เป็นเงินต้นเยอะหน่อยแต่ว่าจะกู้ใหม่ลำบากนะคะตอนนี้ ถ้าเดินบัญชีไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนี่ก็จะยากหน่อยหนี้เยอะเดินบัญชีไม่ค่อยสวยนะคะแทบจะไม่ ปล่อยกู้เลยอืม ก็ลำบากทุกอาชีพนะตอนนี้ลำบาก อีกพักใหญ่อะค่ะ พักใหญ่ถึงจะดีขึ้น คงไม่ดีเร็ววันนี้หรอกคิดว่านะคงไม่ดีเร็ววัน เพราะหลายคนที่บางคนตกงาน บางคนถูกลดเงินเดือนอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ว่าบางทีเขาก็ ลูกก็เรียนหนังสือแพงนะค่าเทอม เห็นไหมคะสวยนะอืม เดี๋ยวให้ดูจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างค่ะ พอดีถักตัวอย่างให้หน่อยหนึ่ง อันนี้โซ่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าดูตามมือไปนะคะ แต่ YouTube ต้องขยันนะต้องขยันลงคลิปต้องหาคลิปใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาคลิปที่แบบบุภาก็อยากทำจนเสร็จนะหลายคนเอ่อก็ก็แจ้งมาว่าทำไมพี่ไม่ทำให้เสร็จทั้งตัวก็อยากทำให้เสร็จอยู่ค่ะแต่ถ้าเสร็จทั้งตัวกว่าจะได้ตัวหนึ่งอะค่ะ มันนาน <laughs> ทีนี้ว่าเวลา คือ มันน้อยอะอืมก็เลยเอาอย่างนี้ไปก่อน ถ้าติดตามบุภาอยู่ก็อาจจะ วันหนึ่งบุภาก็ต้องถักเป็นตัวค่ะต้องถักเป็นตัวขายอยู่แล้วเพราะตั้งใจไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ด้วยที่เวลามันไม่ทันจริงๆ ตรงนี้โซ่สามนะคะ เนี่ยนะเราทำอย่างนี้ อันนี้ทำช้านะคะอย่าว่าไวนะครั้งนี้ช้ามากเลยนะเนี่ย <laughs> ช้ามากเลยอืม นี่นะคะ โซ่หนึ่ง ถ้าทำหลักแบบนี้ก็สวยดีนะเนี่ยพันหัวเข็มแบบนี้ค่ะมันมันก็ทำให้สวยดีเป็นรูปเป็นร่างสวยดี ที่ดึงสอง step เนี่ยนะ แต่เห็นฝรั่งเขาก็ดึงแบบสอง step แบบนี้นะ มีบุภาคนเดียวแต่มั้งที่ที่ดึงทีเดียว ดึงครั้งเดียว นะคะ แต่อันนี้มันโชว์ลายโชว์ลายหลักนะก็เลยต้องต้องดึงแบบนี้นะครับจะเห็นมันจะสวย จะเป็นระเบียบเรียบร้อยอืมสวย แต่เสื้อตัวนี้สวยนะเสื้อตัวนี้สวยถักออกมาแล้วสวยเลยแหละ แต่ใช้ไหมอะไรก็สวยนะคะเสื้อตัวนี้ลายเนี้ย ดูลายไม่ยากนะลายง่ายๆแต่ว่าทำออกมาแล้วโอเคเลย จะทำเป็นชุดแซกอะไรก็ได้นะเป็นชุดกระโปรงก็ได้นะ ถ้าไม่ทำเป็นเสื้อตัวเดียวเราก็ไปปรับเอา ไปทำผสมเอากับลาย ลายดอกอะ่ะ ก็สวยนะอืม อยู่ที่ว่าเราก็ดูแบบของต่างประเทศมาเราก็ปรับเอา ต่างประเทศบางทีเขา จะสวย แบบอันนี้มันมาจากของอะไรนะ มันมีต้นฉบับนะ นะคะ สวยไหม พอพอดูอย่างนี้ดูดูสวยนะดูสวยเป็นเป็นเหมือนแบบนะแต่บุภาไม่ได้ไม่ได้เข้าตัวให้ดูนะคะไม่ได้เข้าตัวนะอืม เพราะว่า ตอนนี้ค่ะถ้า ถ้าทำจนเข้าตัวค่ะก็จะสวยอยู่ เนี่ยนะคะ เนี่ยลายอืม นี่นะคะ ให้ถักให้ถักหลักแบบแบบอันนี้นะคะ ของบุปผาเนี่ย อันแรกนี่ดึงครั้งเดียวอันที่สองนี่ดึงอันนี้อันนี้ดึงสอง step ดึงดึงครั้งเดียวมันสวยสู้สอง step ไม่ได้ถ้าลายนี้นะ ลายนี้ต้องดึงแบบนี้ค่ะต้องดึงแบบนี้ นี่นะ ต้องดึงแบบนี้มันจะเป็นลายสับบางกันสวยนะอืม สวยอยู่ค่ะเราถักเราถักก็ถักโซ่ยาวๆนะถักโซ่ยาวๆ เพราะว่า ตรงนี้มันห้าโซ่ตรงนี้ห้าโซ่ตรงนี้นะคะสองโซ่แล้วก็มาปักหลักสองโซ่ทั้งหมดเนี่ยมันห้าโซ่อันนี้สี่ช่วงดอกหนึ่งเนี่ย มันก็เก้าเก้าโซ่ เนี่ยค่ะเก้าโซ่เราก็ถักไป อันนี้ถักโซ่ยาวๆรอบตัวเราเลยตามความต้องการถักโซ่ไปก่อนแล้วก็ถักชายขึ้นมา นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งชายมันก็จะสวยเอง แถวที่สองที่สามนี่มันก็จะสวย เวลาผ่าหน้าด้านข้างถ้าเราเก็บสวยมันก็จะโอเคแล้วก็มาแต่งนิดนึงเดี๋ยวให้ดู แต่แบบตัวนี้มีคนทำเยอะอยู่นะคะมีคนทำเยอะอยู่ เนี่ยค่ะ พอพอเขาแต่งขอบใช่ไหมคะแต่งขอบเขาถักวนรอบเลยวนรอบตัว วนรอบตั้งแต่คอเนี่ยค่ะวนรอบลงมา แล้วรอบชายรอบตัว ส่วนแขนนะคะเราก็มา เวลาเพิ่มแขนใช่ไหมคะเนี่ยเราก็แตกออกข้างเนี้ยช่วงเนี้ย แตกออกข้างก็ได้เวลาเพิ่ม หรือถักถักอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยค่ะถักไปอย่างเงี้ยบานๆ รอบแขน อันนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไปไล่ลด ช่วงช่วงประมาณกลางแขน ไล่ลดหลักจากแทนที่จะเป็นสี่เป็นสองเงี้ยค่ะ สองฝั่งให้มันให้มันเข้ามันก็ได้แล้วประมาณ ไม่กี่รอบนะก็จะเป็นแขนเสื้อปลายบาน แขนเสื้อปลายบาน นะคะ สวยอยู่ แต่ว่าถ้าดูถ้าดูตรงนี้มันสี่จะเอาห้าก็ได้นะคะเอาห้าก็สวยนะ ถ้าเอาห้าก็สวยอืม ถ้าเอาห้าอีตรงอีตรงโซ่ตรงกลางเนี่ยค่ะก็เพิ่มมันเป็นสักสี่นะเป็นสักสี่โซ่นะมันจะได้มันจะได้ดูโอเคกับห้าหลัก ก็อยู่ที่เราเนาะ แต่ของแบบคราวนี้กี่หลัก ขยายขยายไม่ได้ ก็น่าจะประมาณนี่แหละค่ะประมาณสี่นี่แหละประมาณสี่ส่วนใหญ่ประมาณสี่แต่ว่าของของเขานี่เป็นเป็นไหมเส้นใหญ่นะเป็นไหมเส้นใหญ่ อ่าเนี่ยค่ะไม่ได้ติดกระดุมนะแต่ว่าถ้าตัวถ้าตัวนี้กลัวมันมันเปิดมันมันไม่ได้คือเหมือนประมาณเราทำเราทำเชือกไว้ผูกอะค่ะไว้ผูกนะเวลาใส่จะต้องไม่ต้องคือเวลาเราใส่อะค่ะมันจะได้ไม่หลุดลุ่ย เวลาใส่ทำงานอย่างเงี้ยเราก็ทำผูกไว้นิดนึงทำผูกผูกโบไว้นิดนึงค่ะแล้วก็ปล่อยลงมาหรือไม่ก็หากระดุมสวยๆมาติด เม็ดเดียวก็ได้ เพราะว่าเวลาเราทำงาน อันนี้เขาเปิดปล่อยๆปล่อยๆนะใส่ปล่อยๆแต่ถ้าเราใส่ทำงานนะมันจะหลุดลุ่ยจะหลุดลุ่ยเราก็เพิ่มมันเข้ามานิดนึงนะคะสวยดีน้องก็พี่เอามาสอนตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้าให้ดูทั้งตัวเนาะ ก็ขออภัยในการที่จะทำเข้าดูที่จะเข้าทั้งตัวค่ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะสั้นๆค่ะค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ